10 ประเทศที่ยากจนที่สุดครับในปี 2024 โดย Global Finance ครับ เรามาดูกันครับ อันดับ 10 ครับ ประเทศเยเมนครับกำลังซื้อต่อหัวต่อปีอยู่ที่ 1,900 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 67,000 กว่าบาทต่อปีนะครับ หรือประมาณ 5,600 กว่าบาทต่อเดือน อันดับ 9 ครับ ประเทศมาดากัสการ์ครับกำลังซื้อต่อหัวต่อปีอยู่ที่ 1,900 ดอลลาร์สหรัฐครับ หรือประมาณ 67,000 กว่าบาทต่อปีครับราวๆประมาณ 5,600 บาทต่อเดือนครับ อันดับ 8 ครับไลบีเรียครับกำลังซื้อต่อหัวต่อปีอยู่ที่ 1,880 กว่าดอลลาร์สหรัฐครับหรือประมาณ 64,000 กว่าบาทต่อปี หรือประมาณ 5,300 กว่าบาทต่อเดือนครับ อันดับ 7 ครับมาลาวีครับกำลังซื้อต่อหัวอยู่ที่ต่อปีอยู่ที่ 1,712 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 58,000 บาทต่อปีครับหรือประมาณ 4,800 บาทต่อเดือนครับ อันดับ 6 ครับประเทศไนเจอร์ครับกำลังซื้อต่อหัวต่อปีอยู่ที่ 1,600 ดอลลาร์สหรัฐครับหรือประมาณ 57,000 กว่าบาทต่อปีครับและราวประมาณ 4,700 บาทต่อเดือนครับ อันดับ 5 ครับประเทศโมซัมบิกครับกำลังซื้อต่อหัวต่อปีอยู่ที่ 1,649 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 56,000 บาทต่อปีครับราวประมาณ 4,600 บาทต่อเดือนครับ อันดับ 4 ครับประเทศคองโกครับกำลังซื้อต่อหัวต่อปีอยู่ที่ 1,552 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 52,000 บาทต่อปีครับและราวประมาณ 4,300 บาทต่อเดือนครับ อันดับ 3 ครับประเทศแอฟริกากลางครับกำลังซื้อต่อหัวต่อปีอยู่ที่ประมาณ 1,100 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 38,000 บาทต่อปีครับหรือประมาณ 3,100 กว่าบาทต่อเดือนครับอันดับ 2 ครับประเทศบุรุนดีครับกำลังซื้อต่อหัวต่อปีอยู่ที่ 916 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 31,000 กว่าบาทต่อปีครับหรือประมาณ 2,500 บาทต่อเดือนครับอันดับที่ 1 ครับซูดานใต้ครับกำลังซื้อต่อหัวต่อปีอยู่ที่ 455 ดอลลาร์สหรัฐหรือว่าประมาณ 15,000 บาทต่อปีหรือประมาณ 1,280 กว่าบาทต่อเดือนครับ